ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่าเราไม่คุ้นเคยกันเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ แล้วก็ไม่คิดจะกินด้วย
เพราะมันดิบ
เพราะมันดิบ ดิบ ดิบ
วันนี้มากินนี่เลย Carpaccio
มันมีเมนูไทยเหมือนกันที่ว่าเป็นเนื้อดิบอะ
ครับ
ที่ช่วงก่อนหน้านี้คือแบบเอ้ยมันฮิตมากเลยนะ ชื่อเมนูนั้นชื่ออะไรนะ
จอยซุ
ซอยจุ๊
มันเริ่มมาจากมีคนบ่นอยากกินเนื้อดิบครับ เราก็เลย search raw beef dish around the world ให้ Chat GPT เป็นภาระให้ครับ และผลการค้นหาแรกก็คือ Carpaccio เมนูจากอิตาลีครับ และที่สำคัญอย่าลืมนี่เลย please note that consuming raw or uncooked แปลไวๆช่างมันคือกินดิบต้องระวังเรื่องขั้นตอน เริ่มกันเลย
รสชาติที่มันจะไปอยู่ในเมนูของเราวันนี้เนี่ยมันจะมีจุดร่วมก็คือมีนี่เม็ด capers นะครับแล้วก็ มัสตาร์ด
แล้วไม่ใช่มัสตาร์ดเฉยๆ แต่เป็น DijonMustard ครับ
ขอให้ผมได้อ่านออกเสียงยี่ห้อนี้หน่อย Reinededijon เนี่ยโคตรเท่เลยรู้สึกเท่มาก
ฝรั่งเศสมาก
เกิด วองซัว
มันจะเป็นรสชาติของ dressing หลักในวันนี้ครับ ผสมเข้ากับกระเทียมสับใบไทม์น้ำมันมะกอก extra virgin ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องชิมก่อนว่าแต่ละรสชาติเนี่ยมันให้อะไรบ้าง
ใช่
เราจะได้ตอบถูกว่าเฮ้ยเวลาที่เรากินเข้าไปรวมๆกันแล้วอะ
อืม
มันแบบผสมผสานกันได้เข้ากันหรือเปล่า
ลองมันจะเหมือนมัสตาร์ดปกติไหมนะ
นั่นน่ะสิ
น่าสิ
นั่นน่ะสิ
ลองเลยอ่ะ
อ่ะ
อืม
เฮ้ยมันมีความนวลอูมามิอยู่เหมือนกันนะมันเค็มแล้วมี signature ของมัสตาร์ดอะมันจะมีความขึ้นจมูกนิดนึงแต่นี่ไม่แรงขนาดนั้นมีความเค็มมีความเปรี้ยว
อืมใช่
เขาบอกว่าธรรมชาติของ DijonMustard เนี่ยก็คือจะมีรสชาติที่นุ่มนวลกว่ามัสตาร์ดทั่วไป
จริงใช่
อืมใช่ใช่
เนื้อวัวที่เราใช้วันนี้ก็คือชิ้นส่วนของ tenderloin ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมาเป็นเส้นทรงกระบอกยาวๆ แต่วันนี้มันคือเหลือในตู้เย็น มันตัดมาแล้วเป็นท่อนๆแบบนี้เริ่มจากการเลาะมันออกก่อนครับ แล้วก็เอาเมื่อสักครู่นี้ครับ dressing ที่ทำเอาไว้มาทาครับ ทาให้ทั่วเลย รอบๆทุกชิ้นที่เราต้องการครับ จากนั้นบดพริกไทย เราต้องการพริกไทยเยอะมากนะครับ เอาออกมาตำครับ เอาออกมาตำแล้วก็โรยเข้าไป จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้เทลงบนเขียงเลยนะ แล้วก็หมุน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 เอาให้แบบอาบให้ทั่วครับ แล้วก็ลงไปในกระทะ เอาผิวของมันสัมผัสกับความร้อนสูงครับ เพราะด้านนอกมันสัมผัสอากาศครับ เราต้องการให้มันขึ้นรูป เราก็เลยพักเอาไว้ให้เย็นจากนั้นก็เอามาพับแบบนี้ครับ ทำทรงเขาเรียกช่วงทำทรง นี่บีบ ต้องการให้ขึ้นรูปเพราะว่ามันจะได้ตัดได้ง่าย ตัดง่ายยังไง ตัดง่ายแบบนี้ นี่ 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 คือให้เป็นแผ่น โดยที่จะเอาไปแช่ช่องฟรีซครับ มันจะได้แข็งแล้วก็ขึ้นรูปง่ายกว่าเดิม อยู่ในตู้เย็นมาแล้ว 2 ชั่วโมงครับ ไม่ถึงกับแข็งเป๊ก แต่แข็งพอที่จะรักษาทรงให้มันอยู่ตัว พร้อมให้เราหั่นแล้วไม่เละเทะได้ นี่ สไลด์ออกมาแบบนี้ ด้านในเป็นไงครับ ดิบครับ ดิบแบบ raw เลย ซึ่งวัฒนธรรมการกินดิบเนี่ยก็มีหลากหลายเมนูทั่วโลกครับ ทั้ง beef tartare ของเกาหลีก็มียุเกะ ของไทยเรามีซอยจุ เอธิโอเปียมีคิดโฟ อเมริกันลาตินมีซีวิเจสำคัญวันนี้ก็คือช่วงไหนของเนื้อที่สัมผัสอากาศอย่างขอบนอกทั้งหมดเราจี่มาหมดแล้วครับ ด้านในมันยังไม่โดนอะไรเลยมันกินได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อมาเราเอากระดาษมาทับครับ แล้วใช้อุ้งมือเนี่ยตีทุบลงไปจริงๆ มันใช้เครื่องมือได้นะ ต้องการให้มันแบนครับไม่ไหวแล้วเมื่อยจินช่วยหน่อย พี่วูดดี้เริ่มแบนหรือยังแบนแล้ว เนื้อเหรอ หลังกูนี่แหละไอ้หน้า tenderloin มึงหยุดเลยนะไอ้สันในติดมัน นี่ด่าแบบเนื้อ เป็นไงครับ ทุบให้มันแบนให้มันแบบแผ่ออกมาแบบนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆจับเนื้อที่เราทุบจนแบนขึ้นมาเรียงบนจานครับ บางคนใช้ค้อน บางคนใช้ที่รีดแป้งก็ได้นะครับ เรียงเข้าไป เสิร์ฟแบบนี้ คือทำตามเขาเสิร์ฟแบบนี้นี่ผัก rocket ครับ wild rocket ที่ไม่รู้ทำไมถ่ายทีไรทำผักเหี่ยวทุกที ใส่น้ำมันมะกอกลงไปตามด้วยเกลือครับ แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้า วางลงตรงกลาง จากนั้นครับใช้มะนาวมะนาวเลมอนนะครับ ไม่เอา lime แบบไทยนะครับ เอาเป็นแบบรสฝรั่งนะครับ จากนั้น caper caper คืออะไร
อันต่อมาครับ อันนี้คือ
Capers
Capers ครับวูดดี้พี่ว่าแม่งเปรี้ยว
ไม่คุ้นเคยแหละ
ไม่กล้ากินเลยว่ะแม่งดองมาเลยว่ะ
อืมโอเคเข้าใจแล้ว
เอ้า
ไม่แย่ไม่แย่ดี
อ๋อไม่แย่ฮะไหนลองดิ
ดี ให้อารมณ์นึกถ้าใครนึกไม่ออกมันจะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดถั่วลันเตาดองประมาณนั้น
มะกอก ตกใจมือ เออแต่มันทำมาจากอะไรอะ
ใช่ไหม
Caper ครับ มันคือ flower buds หรือว่าดอกไม้ที่ยังไม่บานอ่ะ เป็นตุ่ม ดอกตูม แล้วเขาเก็บมาครับ เก็บมาดองกับน้ำเกลือแบบ pickle แบบเนี้ย น้ำส้มสายชูหรือว่า brine ใช้เป็นเครื่องปรุงในอาหารหลากหลายในแถบเมดิเตอร์เรเนียนครับ ใส่พาสต้าได้ใส่สลัดได้ใส่น้ำจิ้ม ใส่ในอาหารซีฟู้ดอะไรแบบนี้ ซึ่งไอตัวต้นเต็มๆของมันเนี่ยเขาเรียกว่า Capparis spinosa
Capparis spinosa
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 ไม่ได้ซ่าแบบนั้นซ่าแบบน้ำอารมณ์ซ่าไม่ใช่ซ่าแบบเด็กซ่า
Spinosa
ซ่า Spinosa ไหนพูดตามนี้
Spinosa
ซ่า
ซา Gaspare Spinoza.
ไม่โอ้โหไม่ใช่ซ่าแบบนั้น
ใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับ เป็นการ dressing จากนั้นเราก็ใส่เกลือครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้โรยใช่ไหมโรยเกลือเข้าไป แล้วก็ที่สำคัญครับ อันนี้ช่วยเพิ่มความแบบอร่อยให้เข้าไปอีกก็คือพาเมซานชีสครับ ขูดลงไปตามแล้วแต่ที่เราชอบเลยขูดเป็นเกรดแบบนี้นะครับแบบเป็นแบบแผ่นๆจากนั้นชีสแบบผงๆพาร์เมซานเหมือนกันเอาไปผ่านความร้อนครับเอาไปใส่ไฟกลางไปทางอ่อนในกระทะใจเย็นๆแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแผ่นแบบนี้ช่างน่ากินซะเหลือเกินเสร็จแล้วแล้วนี่ก็คือเมนู Carpaccio
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็พูดคุณดูจ่อยๆนะ
<laughs>
คุณดูหลอนๆจ่อยๆเหมือนกันนะ
ผมบอกเลยนะ เนื้อดิบอ่ะผมกินไม่ได้จริงๆ
แล้วพี่คิดว่าผมกินลิ้นได้เหรอ
Beef Carpaccio Carpaccio
เราต้องบอกกันนะว่าวิธีการทำของเราเนี่ยเรามีการ sear หน้ามันก่อนไม่ใช่ว่าแบบเอามาแล้วก็เอาเนื้อดิบมาหั่นแล้วก็ซอยกินกันตรงนั้น
อืม
มันเป็นเมนูที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากที่อิตาลีในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ถูกคิดค้นโดยกูเซเป้ จะ
ผมว่ามันขาดไปอย่างนะพี่
ขาดอะไร
อะไรครับ
ไข่ดิบอะ
โอ้โห ซูมิมาเซ ซูมิมาเซ
อันนั้นมันญี่ปุ่นพร้อมกันหรือยังครับ
นี่ครับเชิญครับพี่
ผมเชิญ ให้คุณนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เซมิมาเซน
โคโนยาโร่จะบ้าเหรอนี่เมนูอิตาลี
บีบมะนาว
ครึ่งเดียวพอนะครึ่งเดียวพอนะเซมิมาเซน
เทเมจะบ้าเหรอ
ที่เห็นอยู่นี้คือน้ำเปล่านะครับทุกคนนะครับ
น้ำเปล่านะครับหนึ่งสองสามนะพี่เชียร์ครับ
ครับ อืม
ยัง
ยังเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาเลยเดี๋ยวช่วยอธิบายรสชาติให้หน่อยดิเผื่อแบบจะ convince ให้พี่มานั่งกินได้ว่ะ
พอพี่เป็นสไลด์เนื้อว่าประมาณนี้ใช่ไหมพี่มันนุ่มแล้วก็
อืม
พอมันมีพริกไทยที่พี่บูดี้ทำอ่ะแม่งหอมมากพริกไทยเลยกำปอดอ่ะไอตัวชีสเนี่ยเขาเรียกชีสอะไรครับพี่บูดี้
ตัวนี้เป็นพาร์มิจาโน่ครับก็คือพาร์มิซานนั่นแหละ
ผมว่าพอมันบวกกันอ่ะพี่ไอ้นี่ดีแต่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้บวกกับผักมันอาจจะ fresh ขึ้นก็ได้ถ้าบวกกับผักอ่ะ
อันนี้
พาร์มิจาโน่ที่ผมเอาไป sear บนกระทะให้มันมีความกรอบ
เนื้อดิบครั้งแรกในชีวิต ไป
เฮ้ย
มึงจะตีกูทำไมวะ
ตีทำเหี้ยอะไรวะ
อยากตี
ไอ้เหี้ยกับ
คือมันต้องไม่ตีเพราะว่าเขากินได้
เอาเหรอเอาเหรอ
แล้วมึงจะตี มึงส่วนตัวแล้ว
กูว่ามึงอยากตีแล้วนี่คือมึงเนี่ยมึงอยากตีเลย
เนี่ยพอบทมันส่งมึงก็เอาเลย
ไอ้เหี้ยตกใจ อร่อยที่เหี้ย
อ้าว
ถ้าสำหรับใครที่เอาเนื้อมา freeze แล้วทำเป็นซอยจุแบบนี้ก็ sear ผิว แล้วกินข้างในที่เป็นกินข้างในที่เป็นเนื้อดิบได้และอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆตอนแรกพี่ไม่กล้ากินเว้ยเพราะว่าพี่รู้สึกว่า พี่กลัวหูดับเว้ย พี่กลัวหูดับเพราะมันมีข่าวเยอะมากเลยมันหูดับ
อันนั้นมันเป็นหมูนะ ใช่ใช่ใช่
เออวูดดี้เห็นด้วยไหม วูดดี้เฮ้ย วูดดี้
พูดดังๆดิ
ไอ้ห่าหูดับไปแล้ว
พี่พูดดังๆ